วันนี้เป็นวันทำบุญนะครับ ทางอีสานจะเป็นการแจกข้าวหลังจากเอาผู้เสียชีวิตไปวัด อันนี้ทำบุญตามศรัทธา
สิ่งใด
แล้วแต่ แล้วก็จะมีของฝากกลับบ้าน มีกินข้าวอะ ทำบุญแล้วแต่ อันนี้ทำบุญทอน 99 บาทครับ เนี่ย 100 ทอน 99 บาท
บ่เอาเด้นี่
อันนี้
เอาหมอนหนึ่งลูก เอาผู้ช่วย
แล้วก็จะมีกินอาหารครับ อันนี้เขาจะเป็นประเพณี เขาจะมีหมอน มีข้าวสาร
อันมา
แล้วก็ทำบุญตามศรัทธาประมาณนั้น เนี่ย เป็นประเพณีทางอีสาน นี่ผู้ใหญ่บ้าน
เท่าใดก็ว่าหัน
อันนี้ก็มีคนมารอรับ
คนลืมลงของเจ้าเท่าใด
ยายน้อย 100 ครับ
เขาท่านได้จกเงิน
100 ทอน 99 นี่ท่าน เสียทีแล้ว
คนนี้ก็จะทำบุญ 3 บาทครับ แต่กิน 300
ลงแล้วของเจ้าลงแล้ว
ผมบ่ได้ลงเด้พี่ ลง
นี่ประเพณีอีสานครับ แต่ทางไทย ทางภาคกลางไม่เหมือนเรา ทางเหนือก็คล้ายกันประมาณ อันนี้จะทั้งวัน เพราะว่าคือส่วนมากต่างจังหวัดเขาจะมาทำบุญกันแทบทุกหลัง แต่จะมาไม่พร้อมกันนะครับ เพราะจะจัดระเบียบมาพร้อมกันไม่ได้ ว่างไม่พร้อมกันเนี่ย ที่เห็นหอบมาหอบมานี่ก็คือมาเรื่อยๆ แต่น่าจะมาเกือบทุกหลังคา ประมาณนั้นครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้บังคับนะครับ เนี่ยหมอนเนี่ย กว่าจะเสร็จเนี่ย 100 กว่าลูกไปถวายวัดนะครับ ถวายกับปราสาทผึ้งนี่เรากำลังทำ เป็นการทำบุญแจกข้าวอะ เขาเรียกว่าทำบุญ ส่วนที่มีดนตรี เดี๋ยวจะมีประเภทเทศน์แหล่อวยพรเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างคนมาทำบุญทำทานเขาก็จะไล่ชื่อที่เขียนไว้ ก็เทศน์แหล่ สำเนียงอีสานก็กึ่งหมอลำนิดๆ ถ้าใครฟังเป็นก็ม่วนครับ ถ้าใครฟังไม่เป็นก็คือไม่รู้เรื่อง เนี่ย จะแบบนี้ทั้งวัน เพราะว่าคนว่างไม่เท่ากันนะครับ เวลาไม่เท่ากันก็จะทยอย ทยอย ทยอยมา อันนี้จะ บ่ทันแล้ว บ่แม่นบ่
เออ บ่ทันแล้ว
ถ่ายตอนนี้
เอา มึงคือบ่ถ่ายซั่น
เอาถ่ายแล้วเด้ ถ้ามาบ่ได้ผม